สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมทุกท่านนะครับ ผมมีเรื่องฝากถึงอิฐห้วยน้ำขาว ไงเพื่อนสบายดีถ้าข่าวว่ามึงห้าวเหรอ มึงหื่นเจ๋งเหรอ นะ ไอเรื่องหื่นเรื่องห้าวนะกูขอมึงเลิกเหรอ นะได้ข่าวมึงจะงัดกับกูใช่เหรอ ที่ไหนดี หลังห้องน้ำ หรือหน้าอาคาร ไม่เอาแม่งเบื่อ กลางถนนนะ กลัวรถชนก็ข้ามทาง นะ กูบอกตรงนะอย่างมึงอ่ะกูให้สองเลยแม่งกาก และแผลเนี้ยใครอยากจะเอียวนะ ให้มัดมือรวมกันมาเลยกูได้จับทีเดียวเฮียแม่งแอค แม่ง กากธรรมชาติมึงเปรี้ยวเหรอมึงไม่ได้อาบน้ำเหรอ ฮะ สุดท้ายครับทิ้งทวน นะช้อนส้อมตะเกียบเนี่ยมาลูกชิ้นเนี่ย มาจิ้มฟันเนี่ยไม่ต้องเอามาไปถึงร้านเนี่ยมึงจะเอามาแต่เมียจะมาถึงสงกรานต์มึงบ้าหรือเปล่านะ มีดอ่ะปืนอ่ะมึงหัดใช้บ้างมึงลงทุนเนี่ย อ่ะพอแล้ว บ๊ายบายจุบุจุบุไอ้เป็นไร